สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการดู report นะครับหรือว่าดูรายงานนะครับ เมนู report นี้นะครับก็จะดูความเคลื่อนไหวนะครับที่ผ่านมานะครับ ว่าเราได้ทำรายการหรือเราได้รับโบนัสช่องทางใดบ้างนะครับลองคลิกเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีรายการแยกออกมานะครับ แต่ละรายการนะครับ เช่น การนำเงินเข้านำเงินออกนะครับ การเติมเงินนะครับ หรือว่าโบนัสต่างๆนะครับ เราก็จะมีรายงาน นะครับหมดเลยนะครับอย่างเช่นเรา อยากดูว่าเราเติมเงินนะครับ ไปเท่าไหร่แล้วนะครับเราลองคลิกเข้าไปดู นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นะก็จะมีนะครับรายงานหมดเลยว่าวันเดือนปีนะครับ เวลาเท่าไหร่เบอร์อะไรที่เราเติมไปนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับจะขึ้นนะครับเป็นรายงาน บอกเราหมดเลยนะฮะซึ่งเราสามารถมาเช็คได้ตรงนี้นะครับนะหรือว่าเราต้องการดูนะครับ เราต้องการดูเดือนไหนนะครับวันไหนเราก็สามารถเลือกได้นะครับสมมติว่าเราต้องการดูตั้งแต่ วันที่1นะครับจนถึง วันนี้นะครับ ว่าเราได้เติมเงินไปเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นรายงานเราหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือยอดรวมนะครับ ยอดรวมที่เราได้เติมเงินไปนะครับเป็นยอดรวม นะครับ หรือเราต้องการ ดูโบนัสนะครับ เราก็เข้าไปที่นะครับการดูโบนัสของเราอย่างเช่นโบนัสลิขสิทธิ์ครับเราลองคลิกเข้าไปครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับขึ้นนะครับวันเดือนปีหมดนะครับ แจ้งเตือนเรารายงานเราหมดเลยนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเรารับในวันนั้นเท่าไหร่ยังไงนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ขยายออกมาแบบนี้นะครับ เราสามารถเช็คได้ว่า เราได้รับโบนัสช่องทางนี้จากลำดับชั้นที่เท่าไหร่นะครับ จาก สมาชิกคนไหนนะครับอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นยอดรวมที่เราได้รับวันนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นยอดรวมนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเช็คได้เหมือนกันนะครับ สมมุติเราต้องการดู นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเราก็สามารถเลือก ได้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นยอดรวม นะครับ จะเป็นยอดรวมนะครับ นี่ก็คือเป็นนะครับเมนู report นะครับ หรือว่าเมนูรายงานนะครับ